สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้นะครับเอ็มเดอร์เขาเอาทุเรียนกับเงาะนะครับ มาให้ลุงพลป้าแตนนะครับผม
ค่ะ
อ่ะผมก็ช่วยถือนะครับทุกคน
ป้าอยู่ไม่ได้
นี่นะครับ
เข้าไปได้เหรอถ่ายถ่ายคลิปนี่นะ
อ่ะนี่นะครับผม ไปครับตามป้าที่บ้านไปนะครับ ก็ทุเรียนนะฮะมีทุเรียนกับเงาะนะฮะที่เอ็มเดอร์เขาซื้อมาฝากนะครับ เป็นของฝากนะครับผมนะฮะสวัสดีแอน
ครับอ๋อมาฝากมาฝากลูกหนึ่งบ่โอ้ดีใจมากเลย
สวัสดีครับ อ้าว ไม่รู้ถามเอ็มเดอร์
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนสวัสดีค่ะป้ามารายงานตัวว่าจะมาหา
อ่ะโอเคนะ เอฟ ซี นะ ตามเข้าไปครับ
จะเอา
เดี๋ยวให้ทีมช่างเลยก็ได้
ใช่ใช่ก็ให้ป้ามาแจกยูทูบเบอร์กับทีมช่าง
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
อ่า ทุเรียนยังไม่ปอกนะคะสี่ลูก
เดี๋ยวเราที่ไปเตรียมเดี๋ยวเอาไว้ทีมช่างตอนเที่ยง
เอ็มให้เขาเลือก เออ เอ็มบอกว่าให้เขาแบบว่าเลือกกรอบนอกนุ่มใน
จ้า เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวญาติยก
อ่ะมานุครับ
เดี๋ยวเนี่ยให้เขาไปกินข้างในก็ได้เพราะว่าเขาแกะกินเอง
แต่ว่าอันนี้ต้องเอาเอาเข้าไปได้อันนี้อันนี้ต้อง
อ่ะแอดมินแอดมิน
ใช่ต้องปอก
เข้าไป
เอาบางเงาะนะไปก่อนทุเรียนจะฝากมันห่อน
น่าใช่แล้วครับ เงาะน่าจะ
เอาเข้าไปเลย
ทุเรียนเอาไปกินตอน
ได้อยู่
ย่าไปก่อนนะ
แรกก็ได้ กิน
แล้ว
ครับ
กับกินกับมันมันร้อน
ก็ถุงขยะเข้าไปด้วยนะย่า
ก็
ถุงขยะเข้าไปด้วย
จ้า
ย่าก็ไปแจกทีมงานช่างนะครับ เงาะก็กินได้ก่อนนะครับ ส่วนทุเรียนมันก็อย่างว่ามันปอกก่อน
โทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้
โทรศัพท์คอย
นะครับ
ไป
โทรศัพท์โทรศัพท์เจ้า
ป้าอันนี้เอาไป
ให้ให้เอาให้
ให้ให้นุกไปให้ทีมช่างใช่ไหม
ไปให้ทีมช่างเขาเลยเดี๋ยวเขาเตรียมไปข้างนอกก็ได้
อ๋อโอเคนะครับ
เอาให้ทีมทีมช่างเขา
ก็เอาเงาะเนี่ยไปแจกทีมช่างก่อนเพราะมันกินง่ายกว่านะครับ
เอาไว้ถุงนึงเอายาไว้แค่นี้นะ
ส่วนทุเรียนมันมันอย่างที่บอกนะมันมันเปลือกนะครับ
เอานี่เลย ก็โอเคเดี๋ยวไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้เขาขับเขาอะไรให้ทีมช่างเขาตอนเย็นก็ได้
จ้าจ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมากเอ็มเดอร์
นะครับ อ่ะแม่พีสวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ก็ตัดคลิปค่ะพอดีมันหลุด
อ๋อโอเคเนาะนะครับผม
ตก
<laughs> อ่านะครับ ก็เอาไปไหนแล้วยาชีเอาไปให้ทีมงานช่างหรือยังนะฮะนะครับอ่ะน่าจะไปแล้วนะ เอฟ ซี นะนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปปิดท้ายก่อนนะครับอ่ะปิดท้ายก่อนนะ เอฟ ซี ก็เอ็มเดอร์เขาอ่าซื้อทุเรียนกับเงาะนะครับ มาให้อ่าลุงพลป้าแตนเนาะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ย่าชีก็ได้นำไปแจกจ่ายให้กับทีมงานช่างแล้วเนาะนะครับ เพื่อที่จะได้นะครับ รับประทานผลไม้กัน ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรงร่มๆก่อน เอฟ ซี ครับ <laughs> วันนี้แดดร้อนมากฮะโอ้โอ้ยก็ผมก็จะมานั่งตรงนี้ครับ กาแฟกกอกครับนะโอ้โอเคเลยนะครับ ผมก็จะมานั่งนะณโซนนี้นะนะครับ ผมก็ได้แบบว่าเออจะได้พูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับ ว่าเออเป็นยังไงนะครับ ก็หลังจากนะครับที่ที่ผมไปเอ่อจำปาดงเนาะนะครับ ก็ไปที่นั่นได้ประมาณสองวันนะครับ แล้วก็ เห็นนะครับ เห็นลุงจิมมี่ฝากบอกพี่วนามาว่าให้อ่า แมงกะบี้เอ็มเดอร์เนี่ยนะครับ มาที่กกอกนะครับ เพราะว่าจะได้อ่ามาช่วยงานนะครับ ช่วยงานย้าย องค์ปู่นะครับผมตอนนี้นะครับ งานก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับผม ก็คืออยู่ในช่วงของการ ทำงานนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทีมงานช่างนะครับ ส่วนแมงกะบี้ฟิล์มก็ อาจจะเป็นได้แค่ลูกมือนะครับ เป็นแค่แบบว่าช่วยหยิบจับหรือว่า ทำความสะอาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ก็ ทำได้เท่านั้นนะ เอฟ ซี นะนะครับผม ก็เดี๋ยว นี่นะฮะ เสร็จจากคลิปนี้นะครับ ก็แมงกะบี้ฟิล์มก็จะเข้าไปช่วย นะครับ ทีมงานช่างนะครับ ในการที่ ขนย้ายนะครับนะก็คือตอนนี้ยังยังไม่ขนย้ายอยู่ในช่วงของการ ตัดนะตัดท่อนนะครับ ซึ่ง มันแบ่งออกมาเป็นห้าท่อนนะครับผมนะฮะ แบ่งออกเป็นห้าท่อนนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไงนะครับ เพราะว่า เขาก็ไม่ให้พูดอะไรมากนะครับ เอฟ ซี ผมก็บอกได้เท่านี้นะ นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ตรงจุดที่เขาทำงานนะครับ ผมก็เลยมา ถ่ายณจุดบริเวณตรงหน้าบ้านลุงพลก็แล้วกันนะครับนะก็ไม่ผิดอะไรเนาะนะครับ เพราะเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะครับผม ก็กฎระเบียบก็ก็มีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ปฏิบัติตามนะครับ เราอยู่ ในคนหมู่มากนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับที่จะต้องอมีกฎระเบียบนะครับผม ก็นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับคลิปนะฮะ ของตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องน้อยนะครับ เอฟ ซี เนื่องจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มเนี่ย ถูกปิดการสร้างรายได้นะครับ ก็เลย ยังยังยังไม่ได้ใช้ช่องหลักในการที่จะทำคลิปออกมาเยอะๆนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับช่องแมงกะบี้ฟิล์มเนี่ยนะครับ จะ ปล่อยออกมาแค่วันละหนึ่งคลิปหรือ สองคลิปนะครับ ประมาณแค่นี้เอง เพราะว่าลงคลิป ลงคลิปไปแล้วก็ยังไม่ได้เงิน แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะลงช่องเล็กนะครับ วันนี้ผมก็จะลงช่องตระกูลแมงฟิล์มให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามานะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาดูคลิปดูไลฟ์สดให้ผม นะครับผม ก็สำหรับนะวันนี้เนี่ยนะครับโหนี้แดดเปี้ยเลย เอฟ ซี นะครับ คือแบบโห นะฮะมันมันร้อนนะ เอฟ ซี นะครับ คือเอ่อมันมันมันต่างจากอ่าปีแรกนะครับ ปีแรกที่เอ่อแมงกะบี้ได้ก้าวเข้ามาเนี่ยนะครับ มันเป็นหน้าหนาว นะครับ มันเป็นหน้าหนาว นะครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าฤดูนี้จะเป็นฤดูฝนนะครับ แต่ว่าแดดกลางวันร้อนเหลือเกินนะครับ แดดกลางวันร้อนมากนะครับ เนี่ย ก็เลยได้สวนยางนะครับนะ ได้สวนยาง อ่า พักร่มเงานะ เอฟ ซี นะ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ร้านกาแฟกกอกพี่กิ อ่า พี่นิวนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่แต่ก็ อ่า มีร้านให้ อ่า พวกผมหลบร่มเงานะ นะครับผม ก็ถือว่า อ่า เป็นสิ่งที่ ที่ดีนะ เอฟ ซี นะ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีร่มเงา ไม่มีป่าไม้เนี่ย ผมบอกเลยครับ อยู่ไม่ได้ครับนะ มันร้อนนะ เอฟ ซี มันร้อนจริงนะครับ คือ เอ่อ กกอกณเวลานี้เนี่ย มัน มันไม่เหมือนเดิมนะครับนะ แต่ก่อน อู้ หนาวหนาว โอ้ หนาวสะใจนะครับ ควันออกปาก โอ้ บรรยากาศสุดยอดนะ เอฟ ซี นะ นะครับ ฝนตกก็ฝนตกจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า อ่า เขาเรียกไงนะ อากาศนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ มันเปลี่ยนแปลงนะครับผม ก็ต้อง ต้องทำใจนะครับว่าวันเวลามันยังมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผม แล้วนับประสาอะไรครับที่ อ่า วันเวลาอากาศอ่ะ มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับ อ่า มันเคยหนาวมากใช่ไหมนะครับ เมื่อ เมื่อสองปีก่อนแล้วกันอ่ะ แต่มาปีที่สองก็ไม่ค่อยหนาว พอมาปีนี้ก็ไม่หนาวเลยนะครับ <laughs> นะครับ มาปีนี้ก็ไม่หนาวเลยนะครับ อ่ะ มันก็เป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี นะ นะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ